สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมรถหมดสัญญาเช่านะครับผม คลิปนี้แซมมาแนะนำ ALTIS 1.8 Hybrid Premium นะครับ คันนี้รถปี 2022 เลขไมล์ 69,000 นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคา 689,000 บาทครับผม นี่นะ เลขไมล์แท้ๆ รถสวยๆ นะครับ คันนี้นะ 1.8 Hybrid Premium ท็อปที่สุดแล้วนะครับผม นี่นะ จริงๆ มันจะมีอีกคันหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เลขไมล์30,000 กว่า แต่ว่าราคายังไม่เปิดจำหน่ายนะครับผมเราเพิ่งเข้านะ รถเดียวรุ่นเดียวกันปีเดียวกัน นะ เดี๋ยวแซมพาไปดู อีกครั้งหนึ่งว่าเป็นกทอะไร พาไปดูท้ายคลิปนะครับผมมาดูคันนี้ก่อน 6732 นะครับ นี่ ยังไม่ได้มีการดำเนินอะไรกับห้องเครื่องนะครับ ยังเดิมๆอยู่ยังมีฝุ่นอยู่นะ เนี่ย แต่ว่าแซมดูแล้ว ในส่วนของฝากระโปรงเนี่ยก็สวยนะน็อตเดิม นะครับ แล้วก็พวกซีลเนี่ยก็เดิมอยู่เนี่ยเล็บจิกเห็นไหม เนี่ยเล็บแซมเลยนะ ซีลยาแนวนี้ต้องไม่ขาดนะครับนี่ แล้วก็ที่สำคัญสติกเกอร์พวกนี้ต้องอยู่ครบนะครับ ต้องไม่ขาดหายนะ แล้วก็ สติกเกอร์รอบรอบข้างๆเนี่ยต้องไม่มีสีพ่นแลบเข้ามานะครับ ในชิ้นส่วนของสติกเกอร์นะ นี่ ปั๊มโตโยต้าจะอยู่ ด้านขวาถ้าเราหันหน้าเข้าตัวรถนะ จะแตกต่างกับปิกอัพนะครับ ถ้าเป็นอัลติสนะนี่นะสวยนะ เนี่ย สวยอยู่นะครับเนี่ย นะครับ เบ้าหัวโช้คนี่ก็มีรอยอาร์คอยู่เห็นไหมอันนี้ก็คือของซีลยาแนวจากโรงงานนะ อันนี้แซมสตาร์ทเครื่องอยู่นะ เครื่องเงียบกริบเลยนะ เครื่องเงียบกริบเลยนะ เหมือนเดิมครับเน้นย้ำนะครับ คานด้านในต้องไม่เงานะ คานต้องไม่เงานะครับ หัวน็อตต้องไม่มีรอยขันของหัวน็อตนะ หัวน็อตต้องไม่ล้มนะครับผม แล้วก็น็อตยึดกับคานหน้ากับหม้อน้ำต้องไม่มีรอยไขนะ นี่เอาติดอยู่ด้านนี้นะ นี่อันนี้ฝั่งนี้จะชัดกว่า นี่ อันนี้เห็นไหมชัดเลยเนี่ย ชัดเลยนะ เนี่ยเห็นไหม มันต้องไม่เงานะครับ เนี่ยคานต้องไม่เงานะ หน้าก็เดิมนะครับคันนี้ ปิดก่อน นี่ ไฟหน้าของตัวไฮบริดนะครับ ก็มันจะมีเหมือนกับเส้นสี ฟ้าๆอยู่นะครับ รวมไปถึงในส่วนของ กระจังด้านหน้าด้วยนะครับ ก็ จะเป็นตัวไฮบริดเป็นเครื่อง 1,800 ไฮบริดพรีเมียมนะรุ่นนี้ ต้องมีการเคลมก็คือในส่วนของ กันชนด้านหน้าทั้งชิ้นเลยนะครับ นี่ เนี่ย แต่เคลมให้ทั้งชิ้นนะครับอันนี้ ยางคันนี้เป็นยางยี่ห้อดันลอปนะครับนี่ ขอบ 17 นิ้วนะครับ 225/45 ขอบ 17 นิ้ว ยางรถปี 2023 สัปดาห์ที่ 45 นะครับมา ภาษีคันนี้ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ที่แก้มก็จะมีโลโก้คำว่าไฮบริดอยู่นะครับ นี่นะครับ ภายในก็สีดำสนิทนะครับ แผงข้างก็มันจะมีเหมือนเดิน ตะเข็บเหมือนกับสีออกสีเงินเงินนะเพื่อความสวยงามความเฟี้ยวๆอยู่แล้วก็เส้นด้ายนี่เป็นเส้นสีออกเงินเงินเช่นกันนะอันนี้เป็นผ้าเป็นหนัง นะครับคอนโซลสีดำสนิทนะดำสนิทเลย แอร์แบ็กคันนี้มีอยู่ 6 ลูกนะครับมีคู่หน้า 2 ลูก มีข้างเบาะคู่หน้าอีก 2 ลูกแล้วก็ที่ม่าน ตัวนี้นี่ ม่านอีก 2 ลูกทั้งหมดเป็น 6 ลูกนะครับ เบาะ หนังสีดำเป็นเบาะไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับนะครับผม เฉพาะฝั่งคนขับนะอันนี้เป็นแบบแมนนวลนะคนนั่งเป็นแมนนวลนะ สำเนาเล่มกันนิดนึง สำเนารถปี 2022 นะครับเบนซินไฟฟ้านะครับ 1,800 ซีซีนะ 122 แรงม้านะ แล้วเรา ต้องดูตรงนี้สำคัญนะครับแผ่นเพจ หรือถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าบัตรประชาชนของรถนั่นแหละต้องอยู่นะครับ ต้องอยู่ถ้าหายไปผิดสังเกตแล้วนะ อันนี้ครับ January 2022 Toyota Motor Thailand นะ เลขตัวถังลงท้าย 009578 ตรงไหม ตรงนะครับ 009578 นะ สวยๆนะ มาลองดึง ดูในส่วนของ เม็ดอาร์คต่างๆอ่ะสวยงามนะครับนี่ ดู ด้านหลัง ดำสนิทแทบไม่มีคนนั่งเลยนะครับเนี่ยสวยเลยแล้วก็ จะมีที่พักแขน แล้วก็มีช่องใส่แก้ว2ตำแหน่งนะครับ มีแอร์สำหรับผู้โดยสาร ตอน2ด้วยนะครับผมตัวนี้ นะ ลองดึงดู สวยงามนะเนี่ยสวยงามนะ สวยงามสวยงามนะดูประตูกันนิดนึง เนี่ยยาแนวสวยนะเนี่ยยาแนวเล็บจิกไปเนี่ยสวยงามนะ แล้วก็ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะดูประตูหน้าก่อนลืมดู นี่สวยนะยาแนวสวยนี่เห็นไหม เนี่ยสวยงาม เดิมๆ ด้านท้ายที่มีต้องเก็บงานก็จะมีในส่วนของกันชนท้ายด้วยต้องเก็บเนี่ย อันนี้คือยังไม่ได้เก็บงานนะครับเนื่องจากว่ายังไม่มีลูกค้าจองมานะมีเซ็นเซอร์2จุด โลโก้ไฮบริดแล้วก็มีกล้อง อันนี้กล้องมาจากโรงงานนะเนี่ยกล้องจากโรงงานเลย มาลองดูด้านในหน่อย ลองดูในส่วนของ เนี่ยพวกยาแนวเนี่ยสวยนะ เนี่ย เม็ดอาร์คอยู่สวยๆนะ แล้วก็ดูในส่วนของตะเข็บ เนี่ยด้านซ้ายเนี่ยสำคัญนะครับ ถ้ามีการชนมาทำยากมากให้มันเหมือนเดิมแบบเนี้ยไม่ได้แน่นอน <coughs> ด้านซ้ายแบบเนี้ยด้านขวาต้องเป็นหน้าตาแบบนี้นะเนี่ยรอยเม็ดอาร์คอยู่นะดูไว้เนี่ย นี่ครับเหมือนกันเลยเห็นไหมเม็ดอาร์คอยู่ นะครับผม แล้วเราก็ดูข้างในต่อนี่เห็นไหม เม็ดอาร์คอยู่ 15L อีกฝั่งหนึ่งล่ะ 15R นะครับ สวยๆนะ เนี่ย สวยๆเลย นะครับสวยงามนะ แล้วก็เราดูหัวน็อต เนี่ยหัวน็อตไม่ล้มนะหัวน็อตฝากระโปรงหลัง อึ๊บดู ไม่ล้มนะ อึ๊บ ดูข้างใน ไม่เงาเหมือนเดิมนะครับผมในส่วนของตัวถังด้านในนะต้องไม่เงานะ ยาแนวต้องเป็นสีครีมนะครับผมถ้าเป็นสีเงินเนี่ยเอ๊ะเลยนะครับอันนี้คือปกติ นะครับผม มา ดึงกันต่อ โอ้ย ดึงไม่ออกครับเนี่ย สวยอยู่เห็นไหม ดึงไม่ออกเลยนะครับ สวยงามนะ มาฝั่งคนขับกันบ้าง สวยนะเนี่ยสวยอยู่เลย นะครับผมฝั่งคนขับก็ จะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมปรับได้6ทิศทางนะแล้วก็เวลาเราดูต้องดูสติกเกอร์มอก.ด้วยสีต้องไม่มีพ่นแลบเข้ามานะ เช่นเดียวกับลมยางต้องมีสีพ่นแลบนะ ซอกสวยนะซอกสวย นะครับมาดูประตูต่อ เห็นไหมสวยงามนะ นี่ เป็นกระจกไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับนะครับผมบอกก่อนนะเฉพาะฝั่งคนขับพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะแล้วก็ จะมีตัวนี้ด้วยนี่ครับตัว Blind Spot Mode เวลาเตือนจุดบอดเวลาลูกค้าจะ แซงซ้ายหรือแซงขวามันจะมีไฟสีเหลืองๆ เตือนตรงนี้นะ ส่วนตรงนี้ จะเป็นในส่วนของการปรับความสูงต่ำของไฟหน้านะครับเผื่อถ้าเกิดคุณลูกค้าอาจจะขนของหรือโดยสารหลายคนเนี่ยหน้ามันจะเชิดท้ายมันจะห้อย หน้ามันเชิดแล้วก็ปรับแสงปรับความสูงต่ำได้ภายในนี้เลยนะครับผม มา ดูก่อน นี่ เลขไมล์นะครับ 19,088 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะ แล้วก็มีการตั้งค่าได้ทั้งหมดนะ เปิดระบบปิดระบบได้นะ เนี่ย Blind Spot Mode เตือนกันชนด้านหน้าก็มีให้นะครับผม การตั้งค่าสามารถตั้งค่าได้เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ รู้สึกจะใช้ด้วยเนี่ย ภาษา ตั้งค่าได้ด้วยนะ นี่อันนี้เป็นระบบของตัว น่าจะเป็นตัวไฮบริดระบบไฟฟ้าเนาะ เราก็เลือกเนี่ยแล้วแต่จะเลือกเลย นะครับผม ด้านขวา จะปรับในส่วนของเครื่องเสียงวิทยุนะ เพิ่มเสียงลดเสียง ไม่ใช่ครับ โทษทีครับ ด้านขวาเป็นในส่วนของตัว Cruise Control Cruise Control นะครับผมระบบบล็อกความเร็ว อัตโนมัติ นะครับ เวลาเราวิ่งทางไกลนะครับผม ส่วนด้านซ้ายปรับในเรื่องของวิทยุเนี่ยเสียง นะครับ รับสายหรือว่าวางสายก็ได้นะครับ พวงมาลัยยังใหม่อยู่เลยนะครับ ไม่มีรอยถลอกของหนังนะ นี่นะสวยอยู่นะครับผม หน้าจอตัวนี้หน้าจอใหม่แล้วนะ หน้าจอน่าจะประมาณ 10 นิ้วนะครับ เชื่อมต่อในส่วนของ Apple CarPlay ก็ได้หรือ Android Auto เนี่ยเสียบด้านนี้นะเนี่ย Apple CarPlay หรือ Android Auto แล้วก็จะมาพร้อมกับกล้องมองหลัง นี่นะครับผม ส่วน กระจกด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลัง มันจะปรับ ระดับ ต่ำลงมาให้เราด้วยนะแซมเข้าเกียร์ R เนี่ยมันจะปรับให้อัตโนมัติเลย นะมาดูอีกฝั่งหนึ่ง มาดูฝั่งซ้ายดู เห็นไหมมันจะปรับลงให้ออโต้เลย พอเราเปลี่ยนเกียร์มันก็จะปรับคืนมา หน้า อัตโนมัตินะครับผม แอร์คันนี้ก็เป็นแอร์แบบออโต้นะ แต่อย่างที่บอกนะครับ ไม่ใช่เป็นแยกอุณหภูมิซ้ายขวาของใครของมันนะ นี่มีฮีเตอร์ด้วยนะครับผม มี wireless charge นี่เนี่ย wireless charge ให้ด้วยนะครับผม คันนี้ได้ในส่วนของเบรกมือไฟฟ้านะครับ กับเบรกออโต้โฮนะครับผม แล้วก็มีปุ่มปรับในส่วนของ EV Mode กับอะไรครับเนี่ย Drive Mode เปลี่ยนโหมดการขับขี่ด้วย กดนี่ Eco Mode นี่ธรรมดา Power Mode นี่ประหยัดเป็นสีเขียว อันนี้ปกติ นะ หัวเกียร์ไม่ลอกนะ กุญแจมีอยู่ 2 ดอกนะครับ ครบๆนะ แล้วก็คอนโซลตรงกลางนี้เป็นสีดำ piano black นะครับ ที่เท้าแขนคู่หน้ามีช่องเสียบ 12 โวลต์อยู่นะครับผมกับช่องตัว Type C นะครับ USB Type C นะครับ ช่องชาร์จเนี่ยเราก็เอาสายเสียบ เดินสายเงี้ยType C แบบนี้นะ ก็สวยอยู่นะครับคันนี้นะ เดี๋ยวแซมพาไปดูอีกคันหนึ่งเลขไมล์30,000แต่รถล็อกอยู่นะเดี๋ยวแซมพาไปดูโฉมเดียวกัน นะ ก่อนจะไปคันนั้นเดี๋ยวแซมดูคันนี้ก่อนแซมทำคลิปแยกไว้แล้วล่ะ นิดนึงคันโฆษณานิดนึงนะครับ Smart Cab ปี 2018 เลขไมล์ประมาณ 90,000 ต้นๆนะ ราคา 289 นะครับคันนี้ Smart Cab ปี 18 เกียร์ธรรมดาคันนี้ 6 speed ด้วยนะ ดูอีกทีนึงรถสวยครับแซมทำคลิปแยกไว้ละ 6 speed เนี่ย 6 speed ด้วยนะเห็นไหม เลขไมล์ 90,000 ต้นๆนะครับไม่ข้ามแสน ราคา 289 นะครับคันนี้นะ Smart Cab แบบหลังคาทรงกระดองเต่านะ มาเดี๋ยวพาดูอัลติส ที่บอก ไมล์ 30,000 เป็นไปได้ มา นี่โซนล้างรถนะ ยินดีกับลูกค้าท่านนี้ที่จองคันเดียวนะครับ2694แซมบอกเลยไมล์โคตรน้อยไมล์ 38,000 แคมรี่ 2.0 ปี 19 มาดูอัลติสที่แซมบอกนะ นี่ครับอัลติสคันนี้แหละที่แซมบอก ยังไงลูกค้าก็จำกทนี้ไว้เลยนะแซมว่าคันนี้รถเพิ่งเข้าสวย 3504 เนี่ยครับ ปี 22 เลขไมล์ 38,000 แซมไม่แน่ใจนะครับว่าราคาจะตั้งเท่า กันหรือเปล่านะแซมก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปเนื่องจากว่ากลัวราคาผิดพลาดนะครับผม ก็เลยทำคลิปคันที่มีราคาเข้ามาแล้วในสต็อกนะครับผมแต่ปีเดียวกันคิดว่าน่าจะราคาเท่ากันนะครับบอกก่อน 1.8 Hybrid Premium เหมือนกัน นะยังไงแคปไว้ก่อนนะถ้าสนใจคันนี้มากกว่า แคป ทิ้งไลน์มาบอกแซมหน่อยเดี๋ยวแซมเช็คราคาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ใครสนใจอยากได้รูปเพิ่มเติมหรือรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงโทรหาแซมนะ 0863543692 นะครับ 0863543692 ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ